สุนัขตัวหนึ่งเห่าใส่หญิงตั้งครรภ์ไม่หยุดจนเธอพบจดหมายปริศนาที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปคุณจะไม่เชื่อว่ามนเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ท้องที่เคยมีชีวิตกลับกลายเป็นจุดเริ่มเจิ้นของความลึกลับที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดอย่าพลาด ติดตามเรื่องราวสุดช็อกนี้จนจบแล้วคุณจะรู้ว่า ความจริงที่ซ่อนอยู่จะทำให้คุณขณะลุก แนะนำให้คุณใส่คำถามท้ายคลิปหรือโปรยให้ผู้ชมอยากรู้ต่อไปเช่น คุณคิดว่าเธอจะรอดจากสิ่งที่กำลังตามมาได้ไหมหรือทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สุนัขเห่าใส่หญิงตั้งครรภ์ไม่หยุด เสียงเห่าดังขึ้นเรื่อยๆหญิงสาวยืนอยู่ริมถนนห่างจากบ้านของเธอไม่มากนัก ท้องของเธอเริ่มโตขึ้นทุกวันขณะเดินกลับจากตลาดเธอรู้สึกได้ถึงอาการเหนื่อยล้า แต่เสียงเห่าที่ดังขึ้นทุกครั้งที่เธอเดินใกล้บ้านหลังหนึ่งทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ สุนัขตัวนั้นเห่าอย่างบ้าคลั่งแม้จะมีเจ้าของยืนอยู่ข้างๆแต่ก็ไม่สามารถห้ามมันได้มันเห่าอย่างไม่ยอมหยุดสายตาของมันจับจ้องมาที่เธอ ความรู้สึกไม่สบายแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เธอพยายามเดินเร็วขึ้นหวังว่าจะหลบหนีจากเสียงที่ทำให้ใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เมื่อเธอถึงหน้าบ้านเจ้าของสุนัขก็ยิ้มให้เธออย่างไม่คาดคิด ขอโทษนะครับมันคงจะทำให้คุณตกใจ หญิงสาวมองไปที่สุนัขที่ยังเห่าเสียงดังเหมือนมันจะไม่หยุด แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกขนลุกกลับไม่ใช่เสียงเห่านั้นมันคือจดหมายที่วางอยู่บนประตู จดหมายที่ดูเก่าและมีรอยคราบบางอย่าง เธอลังเลแต่ความอยากรู้ผลักดันให้เธอก้มลงหยิบมันขึ้นมา มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเปิดจดหมายออก ข้อความในจดหมายเขียนด้วยลายมือขัดๆว่า ฉันรู้ว่าเธอจะมาที่นี่ เสียงเห่าของสุนัขเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันฟังเหมือนเสียงเตือนจากบางสิ่งที่มองไม่เห็นใจของเธอเริ่มตกลงไปในท้อง ทำไมมันถึงรู้ หญิงสาวคิด เธอหันกลับไปมองสุนัขอีกครั้ง มันยังเห่าอยู่แต่ดูเหมือนมันจะรุนแรงขึ้น เธอหันไปที่จดหมายอีกครั้ง มันไม่จบแค่นี้ ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มเปลี่ยนไป แสงแดดที่เคยอบอุ่นเริ่มหายไป ราวกับว่าโลกนี้เริ่มจะมืดลงอย่างช้าๆ เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังมองเธอจากที่มืดมิดเสียงเห่าของสุนัขกลายเป็นเสียงที่ก้องในหัว มันเริ่มจะหลอนเหมือนการเตือนภัย มือของเธอพยายามเก็บจดหมายให้แน่น เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ ใจของเธอยังเต้นแรง เธอก้าวถอยหลังไปอีกก้าว แล้วสิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ดวงตาของสุนัขเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง มันเหมือนจะจับจ้องเธออย่างไม่ลดละหญิงสาวเริ่มหันหลังกลับวิ่งไปทันที แต่ขาของเธอกลับหนักเหมือนมีอะไรดึงไว้ เสียงเห่าเริ่มเบาลง แต่จดหมายในมือกลับมีข้อความเพิ่มขึ้น มันกำลังมา หญิงสาวหยุดวิ่งทันที ความรู้สึกที่เหมือนมีใครบางคนคอยติดตามทำให้เธอขนลุก เธอกำจดหมายไว้แน่นยกมันขึ้นมาอ่านอีกครั้ง คำว่ามันกำลังมายังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอ ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหวช้าลงเหมือนในฝัน เสียงลมหายใจของเธอดังขึ้นในความเงียบ รอบตัวเธอไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงหัวใจของตัวเอง และเสียงเห่าที่ค่อยๆจางหายไป แล้วเธอก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด เหมือนกับว่ามีเงาเคลื่อนที่ในความมืด เธอหันไปมองทุกทิศทาง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย จดหมายในมือของเธอกลับเริ่มส่งเสียงแปลกๆ มันเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น กระดาษเริ่มร้อนขึ้นราวกับมันมีชีวิต หญิงสาวพยายามจะโยนมันทิ้งแต่มือของเธอกลับไม่ยอมปล่อย ทำไม เธอพึมพำ ทันใดนั้นเสียงเห่าของสุนัขก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังกว่าเดิม เสียงนั้นราวกับมีพลังบางอย่างที่ไม่อาจต้านทานได้ หญิงสาวรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังดึงเธอไปข้างหน้า เธอสะบัดมือแต่ไม่สามารถปล่อยจดหมายออกจากมือได้ และแล้ว เธอก็เห็นมัน เงาดำที่ลอยอยู่ในอากาศตาแดงฉานกำลังจับจ้องมาที่เธอ มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หญิงสาวหายใจไม่ออกรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ค่อยๆแพร่กระจายเข้ามา เธอพยายามจะหันหลังกลับแต่ขาของเธอกลับติดขัด ในขณะที่เงาดำนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วมันก็หยุดอยู่ตรงหน้า ท้องของเธอ เสียงต่ำกระซิบ หญิงสาวกลัวจนไม่สามารถพูดอะไรได้ แค่เพียงมองไปที่มันด้วยความตกใจ เธอรู้สึกถึงความมืดมิดที่ล้อมรอบ และเสียงหนึ่งที่ดังก้องในหู มันจะมาและทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ทุกสิ่งเริ่มหมุนไปรอบตัวเธอ จนเธอไม่สามารถแยกแยะได้ว่าความจริงหรือภาพหลอน และในช่วงเวลานั้นเอง สิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น เงาดำนั้นเริ่มขยายตัวออกไปเหมือนการดูดกลืนทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเธอ หญิงสาวรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายเข้ามาจากทุกทิศทาง เธอไม่สามารถขยับได้ร่างกายของเธอดูเหมือนจะถูกตรึงอยู่กับที่ เสียงนั้นยังคงดังอยู่ในหัวเธอ มันจะมาและทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ใจของเธอกระตุกหายใจไม่ออก แต่ทันใดนั้นเองร่างของเงาดำก็หายไป เสียงเห่าของสุนัขยังคงดังอยู่ไกลๆ หญิงสาวยืนตัวแข็งทื่อไม่กล้าหันไปมอง แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือ จดหมายในมือของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ข้อความใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้นบนกระดาษที่ตอนนี้ดูเหมือนจะมีชีวิต สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ในมือของเธอแล้ว หญิงสาวมองไปที่จดหมาย มันเริ่มจะมีรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมกระดาษ รอยยิ้มที่ดูไม่เป็นมิตร เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก จดหมายกลายเป็นอาวุธในมือเธอ ทำไมฉันถึงไม่สามารถปล่อยมันได้ เสียงของเธอดังออกมาเบาๆ และทันใดนั้นเองสิ่งที่เธอกลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ภาพในจดหมายเริ่มเปลี่ยนไป มันกลายเป็นภาพของเธอเอง ท้องที่เคยมีชีวิตเริ่มกลายเป็นสิ่งที่แตกสลาย หญิงสาวรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกดทับอยู่บนอกของเธอ ในขณะที่ทุกอย่างรอบตัวเริ่มมืดลง เสียงของสุนัขเห่าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงเห่า แต่มันเหมือนเป็นการเตือนภัยจากบางสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ เสียงนั้นเหมือนจะก้องไปทั่วร่างกายของเธอ เธอกลับไปมองในจดหมาย ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อเธอได้ทำการตัดสินใจ จดหมายถูกโยนลงไปที่พื้น แต่เมื่อเธอก้มลงไปมอง มันกลับไม่มีจดหมายนั้นอยู่ตรงนั้น สิ่งที่เธอเห็นคือรอยมือที่ดันเข้ามาในท้องของเธอ การตัดสินใจที่เธอไม่อาจย้อนกลับ ร่างของหญิงสาวสั่นสะท้านเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ท้องของเธอรู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างดึงจากภายใน ความเจ็บปวดแผ่ซ่านจากกลางท้องไปจนถึงข้อมือ เธอพยายามหายใจเข้าแต่ลมหายใจกลับหนักอึ้งเหมือนมีอะไรทับอยู่ที่หน้าอก ในขณะที่เธอกำลังพยายามควบคุมตัวเอง เงามืดที่เคยหายไปกลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่เพียงแค่ลอยอยู่ในอากาศ มันเริ่มเคลื่อนที่ไปใกล้เธอมากขึ้น หญิงสาวหันไปมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เงาดำที่ดูเหมือนจะมีชีวิตเริ่มเข้ามาใกล้ทุกที ท้องของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้นรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในจิตใจของเธอความกลัวเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดที่ทนไม่ไหว เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ยึดเธอไว้กับโลกนี้ แต่สิ่งที่ยิ่งทำให้ใจของเธอแตกสลายคือเสียงกระซิบที่ดังขึ้นจากเงามืด ถึงเวลาแล้ว และทันใดนั้น เงามืดนั้นก็ยื่นมือออกมา มือที่ยาวและเย็นชา มันสัมผัสกับท้องของเธอ หญิงสาวรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่รุนแรงภายในร่างกาย เหมือนมีอะไรบางอย่างทะลักออกมา เธอตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่เสียงของเธอกลับหายไปในความมืด และในช่วงเวลานั้น เธอเห็นภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ท้องของเธอเริ่มแตกเป็นเส้นๆและ บางสิ่งภายในนั้นก็ออกมา เหมือนกับการปรากฏตัวของอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถบรรยายได้ มันดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาจากโลกนี้ เงามืดยิ้มอย่างชั่วร้าย ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจากนี้ เงามืดยิ้มกว้างขึ้นราวกับรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะจบลงในขณะนั้น หญิงสาวไม่สามารถขยับได้ขาของเธอหนักอึ้งเหมือนกับถูกตรึงไว้กับที่ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มมืดลงอีกครั้ง การเคลื่อนไหวภายในท้องของเธอยังคงไม่หยุด สิ่งที่ออกมานั้นดูเหมือนเป็นเงามืดตัวเล็กๆที่กำลังกระจายตัวออกไป แต่ไม่ใช่แค่การกระจาย มันเหมือนกับการที่สิ่งนั้นกำลังจะรวมตัวกันเป็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หญิงสาวรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ทวีคูณขึ้น และในช่วงเวลานั้น บางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ปรากฏขึ้นในสายตาของเธอ แสงสีแดงจางๆลอยขึ้นจากท้องของเธอ มันเหมือนการปรากฏตัวของวิญญาณบางอย่างที่มาจากโลกอื่น เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในอากาศ ถึงเวลาของเธอแล้ว หญิงสาวไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากยืนนิ่งอยู่ในความมืด เงามืดลอยเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น มันยื่นมือออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันจับท้องของเธอ มือที่เย็นและแห้งทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งในร่างกายเธอกำลังสูญเสียไป และในขณะที่เธอกำลังจะหมดสติ จู่ๆก็มีเสียงเห่าดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของสุนัขที่เห่าดังจนเกือบจะฉีกความเงียบออกไป หญิงสาวหันไปมอง แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น สุนัขตัวนั้นยืนอยู่ท่ามกลางความมืด แต่ดวงตาของมันไม่ใช่สีธรรมดา มันเป็นสีแดงที่เหมือนกับแสงที่ออกมาจากท้องของเธอ เสียงเห่านั้นเริ่มก้องไปทั่วทุกที่ ราวกับว่ามันกำลังเรียกร้องบางสิ่ง หญิงสาวรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างเริ่มหลอมรวมกัน ความมืดและแสงสีแดงเริ่มสอดประสานกันจนไม่สามารถแยกออกได้ และในที่สุด เสียงของเงามืดนั้นก็ดังขึ้น มันมาถึงแล้ว เสียงนั้นก้องอยู่ในอากาศจนทุกสิ่งรอบตัวหญิงสาวเริ่มสั่นสะเทือน เธอไม่สามารถขยับได้ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวนไปในทิศทางที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ท้องของเธอยังคงรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวภายในราวกับมีบางสิ่งพยายามจะออกมา เสียงเห่าของสุนัขเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในเสียงนั้น เหมือนเสียงเตือนของสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หญิงสาวพยายามหันไปมองสุนัขที่ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด แต่มันไม่ใช่สุนัขที่เธอเคยเห็นอีกต่อไป ดวงตาของมันสีแดงเหมือนเปลวไฟที่กำลังจะลุกไหม้ มันไม่ได้เห่าเหมือนที่เคยเห่ามันเหมือนกับการร้องเรียกบางสิ่งจากมิติที่ลึกลับ จู่ๆเสียงกระซิบจากเงามืดก็ดังขึ้นอีกครั้ง มันกำลังมา และมันไม่สามารถหยุดได้ หญิงสาวรู้สึกถึงความกลัวที่กำลังแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ในขณะนั้นความมืดที่ล้อมรอบเธอเริ่มจางหายไป แต่สิ่งที่แทนที่มันกลับทำให้เธอขนลุกยิ่งกว่าเดิม ท้องของเธอเริ่มรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมา แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในนั้นไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยคาดหวัง มันคือบางสิ่งที่ดูเหมือนจะมีชีวิต ร่างบางๆที่เหมือนเด็กแต่หน้าตากลับเหมือนกับอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นมนุษย์ มันยิ้มให้เธอในขณะที่มันเคลื่อนตัวออกมา หญิงสาวตกใจจนไม่สามารถขยับได้อีก ในขณะที่เงามืดที่ยืนอยู่ข้างๆเริ่มหัวเราะอย่างชั่วร้าย ทุกสิ่งที่เธอรู้ จะหายไป เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างถาวร มันเป็นการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับ และในขณะนั้นเอง ทุกอย่างก็หยุดลง หญิงสาวยืนอยู่ท่ามกลางความมืด ทุกอย่างเงียบสงัดจนเธอแทบไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง เพียงแค่เสียงเห่าของสุนัขที่ยังคงดังอยู่ไกลๆ เหมือนการเตือนจากโลกที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เธอหันกลับไปมองท้องของตัวเองอีกครั้ง ทุกสิ่งเริ่มเปลี่ยนไปแต่ยังไม่มีคำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่รอเธออยู่ในมุมมืดนั้น และเสียงเห่าก็ยังคงดังไม่ยอมหยุด หญิงสาวยืนนิ่งอยู่กลางความมืดความรู้สึกกลัวและไม่เข้าใจยังคงฝังลึกอยู่ในหัวใจของเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความเงียบสงบก็เริ่มค่อยๆกลับมา เสียงเห่าของสุนัขที่เคยดังอยู่ไกลๆค่อยๆเบาลงจนเธอแทบไม่ได้ยินมันอีกต่อไป ร่างของเงามืดค่อยๆหายไปเหมือนทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นเป็นแค่ความฝัน ท้องของเธอที่เคยรู้สึกเจ็บปวดตอนนี้เริ่มสงบลง เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้นร่างกายเธอสั่นเบาๆจากความกลัวแต่ใจของเธอเริ่มสงบ จดหมายที่เธอถืออยู่ในมือเริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ข้อความในจดหมายถูกลบออกและแทนที่ด้วยคำว่าเส้นทางใหม่กำลังรออยู่ หญิงสาวก้มมองข้อความนั้นและรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวเธอ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่เคยครอบงำเธอหรือความสงสัยที่เคยท่วมท้นในใจ ทุกอย่างเริ่มรู้สึกเหมือนกับการปลดปล่อยตัวเองจากบางสิ่งที่ผูกมัดมานาน เธอเงยหน้าขึ้นมองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้น แสงแรกของเช้าวันใหม่เริ่มทะลุผ่านเมฆหมอกที่ลอยอยู่เหนือหัว ความมืดที่เคยล้อมรอบเธอเริ่มหายไป และในขณะที่แสงแดดเริ่มสัมผัสกับผิวของเธอเธอรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ หญิงสาวยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ในที่สุดเธอก็รู้แล้วว่าทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการนำพาเธอไปสู่สิ่งใหม่ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับมันด้วยความเข้มแข็ง และเสียงเห่าของสุนัขนั้นก็ไม่ดังอีกต่อไป เพราะทุกสิ่งได้ผ่านพ้นไปแล้ว